ค่ะนะคะ ทีนี้ กลับมาต่อกัน99% adverb ลงท้ายด้วยอะไรลูก ly แต่มีกลุ่มหนึ่งเป็น adverb โดยไม่ใช้ ly ได้แก่คำว่า hard fast late light high low รู้สึกสองคำหลังจะดังนะคะทีนี้นะคะ พอมาตรงนี้ค่ะ ในข้อ 6 ลูก ข้อ 6 ดูเลยนะคะ เวลาเจอประโยคแบบนี้ต้องมองประโยคเป็นโครงสร้าง หาประธานกริยาค่ะ ฉะนั้นในนี้ตอบครูสิคะกริยาอยู่ที่คำว่าอะไรลูก She offered me some friendly advice about how to deal with a terrible situation. คำว่า terribly ลงท้ายด้วย ly เป็นคำ adverb adjective ลูก adverb แล้วคำว่า adjective ของมันคือ terrible อันนี้เป็น adjective ค่ะ อันดับแรกตอบครูก่อนค่ะว่ากริยาแท้อยู่ที่คำว่า กริยาอยู่ไหนลูก เก่งมากค่ะ offer ค่ะ นี่คือประธาน นี่คือ verb ค่ะ ดูเลยนะคะ เมื่อตรงนี้เป็น verb ปุ๊บเนี่ยค่ะ offer me some friendly advice ในนี้บอกว่าลงท้ายด้วย ly เป็นคำอะไรคะ adverb adjective ลูก แล้วอยู่ขยายหน้า noun ต้องเป็น adverb หรือ adjective สมศรี is a beautiful girl หรือ beautifully girl beautiful ค่ะ adjective นำหน้า noun ฉะนั้นในนี้ลงท้ายด้วย ly นำหน้า advice ได้ไหมคะ ไม่ได้ ผิดค่ะ ข้อนี้ได้ค่ะ เพราะมาอีกแล้วค่ะ ในนี้นะคะ มีคำกลุ่มหนึ่ง adjective ค่ะ แต่เป็น adjective ที่แปลกเขาถึงชอบออกข้อสอบ เพราะมันดันลงท้ายด้วย ly ลูก หนูเคยอ่านหนังสือ Student Weekly ไหมลูก ทำไมไม่ Student Week ล่ะคะ เพราะ weekly แปลว่า รายสัปดาห์คำพวกนี้มีคำว่าอะไร ครูรวบรวมมาหมดแล้วค่ะ หนูจะเห็นคำว่า comely girl เด็กหญิงที่น่ารัก comely ค่ะ ทั้งหมดนี้หนูอ่านผ่านตานะลูก มันเป็น adjective friendly guest แขกที่เป็นมิตรค่ะ deadly path เส้นทางแห่งความตาย lively woman ผู้หญิงที่มีชีวิตชีวา lonely night ฉะนั้นคำพวกนี้เป็น adjective ค่ะ แต่ลงท้ายด้วย ly ค่ะ ฉะนั้นในข้อนี้ค่ะ friendly advice ถูกหรือยังคะ ถูกแล้วลูก ถูกแล้วค่ะ ดอกจันนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสอบมต้นก็มีแบบนี้นะคะ ต่อมา ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เขา offer me มีการเสนออะไรให้คะคำแนะนำที่เป็นมิตรค่ะ เกี่ยวกับทำอย่างไรที่จะไปดีลจัดการกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ อะไรนำหน้า noun ลูก อะไรนำหน้า noun คะจำได้ไหมอ่ะตัวอย่างสมจริงมาแล้ว สมศรี is a beautiful girl อะไรนำหน้า noun คะ adjective นำหน้าคำนามค่ะ เมื่อ adjective นำหน้าคำนามหนูเห็นไหมลูก terribly มันเป็นลงท้ายด้วย ly เป็นคำอะไรคะ adverb หนูต้องแก้ให้เป็นอะไรคะ adjective ค่ะ ฉะนั้นข้อ D dog ต้องเปลี่ยนเป็น terrible ค่ะ นะคะ ข้อ D dog ค่ะ มาถึงข้อ 7 ค่ะ หนูดูลูก แบบนี้ปกติจะมีปีละอย่างน้อยหนึ่งข้อค่ะ ในนี้ครูจะสอนคำว่า relative pronoun คือประโยคที่มีคำว่า who that which นะคะ ในนี้ค่ะ หนูเห็นไหมคะ ลองดูนะคะ ตามกันมาเลยนะคะ He is a man เขาคือผู้ชาย อันนี้เป็นคนลูก ตอบสิคะ ขยายคนใช้อะไร Who that which Who He is a man who talk to you นี่คือผู้ชายที่คุยกับคุณ แต่หนูจำไว้ลูกว่า relative pronoun ที่คนอเมริกันใช้ คนอเมริกันเขาสบายสบายเนาะ เป็นยาผีบอกเขาให้ใช้ that ใช้แทนตัวอื่นได้หมดเลยค่ะ ยกเว้นบางกรณีหนูดูนะคะ ในนี้ค่ะ He is a man who talk to you ถ้าไม่ใช้ who หนูต้องใช้ that ค่ะ แล้วหนูจำไว้ว่าครูสามารถเขียนว่าเมื่อไหร่เป็นคน ใช้ who ถ้าใช้ who มีข้อแนะนำนิดหนึ่งลูก มันต้องตามด้วยกริยาค่ะ สามารถใช้ that ได้จบค่ะ ส่วนอันที่สองค่ะ อันที่สองหนูจะเห็นตัวนี้นะคะ เป็น He is a man you talk to นี่คือผู้ชายคุณคุยด้วย ต่างกันกับตรงนี้ละลูก อันนี้อยู่ในรูปนี้ค่ะ คน เป็นคนแต่มีประธานบวก verb แสดงตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เป็นกรรมค่ะ เมื่อไหร่เป็นกรรมขยายคนหนูต้องใช้ whom หรือใช้ยาผีบอกคือ that ค่ะ และย้ำอีกวิธีหนึ่งคือเมื่อไหร่ตรงนี้เป็นกรรมจำไว้ว่าตัดทิ้งได้ค่ะ ไม่ต้องใช้สองอันนี้ได้ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ดูนี่เลยนะคะ He is a man whom you talk to กับ he is a man that you talk to กับไม่ทีคือ he is a man you talk to ไปเลยค่ะ ดอกจันค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นกรรมหนูสามารถละได้ค่ะ แต่ที่สำคัญคือหนูดูประโยคนี้นะลูก ในประโยคนี้นะคะ he is a man นี่คือผู้ชายค่ะ ผู้ซึ่งเป็นกรรมใช่ไหมคะ you talk to คุณคุยกับเขาในเมื่อมันเป็นกรรมของคุย to him ตัดทิ้งค่ะ เพราะตรงนี้เป็นกรรมอยู่แล้วค่ะ เมื่อตรงนี้มีกรรมตรงนี้ห้ามมี him ค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูตอบครูสิคะ อีกอันหนึ่งลูก that ใช้แทนทุกคำได้ ยกเว้นกรณีไหนคะ มาดูตัวนี้ค่ะ Mr. Anand who was a prime minister is smart หนูจำไว้เลยลูกว่าจำจำจำ เมื่อไหร่ตรงนี้เป็นชื่อเฉพาะค่ะ เมื่อนั้นต้องมีคอมมาลูก เมื่อไหร่มีคอมมาหนูจำไว้นะลูก ถ้าเป็นคนใช้ who ค่ะ ถ้าเป็นสัตว์ สิ่งของค่ะ สถานที่ค่ะ หนูต้องใช้ which ค่ะ แล้วหนูจำไว้ว่า เมื่อไหร่มีคอมมาหนูห้ามใช้ that โดยเด็ดขาดค่ะจำไว้นะคะ That นั้นนะคะ สามารถใช้แทน who สามารถใช้แทน which ได้ ยกเว้นถ้ามีคอมมาเมื่อไหร่ ห้ามใช้ that ค่ะ จบค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ลองดูนะคะ ข้อนี้ค่ะ Mr. Anand who was a prime minister ในนี้ใช้ that ไม่ได้ เพราะ that ห้ามใช้หลังคอมมาค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นสัตว์สิ่งของล่ะคะ This is a dog ถ้าขยายสัตว์สิ่งของหนูใช้ which ค่ะ อะไรแทน who that which ได้ลูก ยาผีบอกคือ that ค่ะ เห็นไหมคะ เป็น which ตัวนี้เป็นได้ทั้งประธานและเป็นได้ทั้งกรรมค่ะ ต่อมานะคะ ฉะนั้นยกตัวอย่าง This is a dog which bit you นี่คือสุนัขที่กัดคุณค่ะ ต่อมาอีกประโยคนึงค่ะ This is a dog you kicked away ตะกี้นี้หนูเจอถ้าเป็นคนที่เป็นประธานใช้ who ค่ะ แต่ถ้าคนเป็นกรรมใช้ whom แต่ถ้าเป็นสิ่งของค่ะ หนูจำไว้ลูกว่า สิ่งของจะเป็นประธาน จะเป็นกรรม ใช้ which ทั้งคู่ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เขาไม่ได้ออกยากเลยนะคะ ในนี้หนูทราบแล้วค่ะ ย้ำแค่นี้ค่ะ นี่เป็นกรรม นี่เป็นประธาน ฉะนั้นมาดูในข้อนี้นะคะ ข้อนี้บอกว่า This is a dog you kicked away นี่คือสุนัขที่คุณเตะกระเด็นไปนู่น ฉะนั้นตรงนี้เป็นสัตว์ค่ะ หนูใช้อะไรลูก which ค่ะ ถ้าไม่ใช้ which หนูสามารถใช้ยาผีบอกอะไรแทนได้ลูก เก่งมากค่ะ แล้วหนูจำได้ไหมตะกี้นี้ครูดอกจันว่า เมื่อไหร่ตรงนี้เป็น relative pronoun ที่เป็นกรรม ดูจากประธาน verb เมื่อไหร่เป็นกรรมสามารถละออกไปได้ค่ะ ฉะนั้นหนูสามารถเขียนเป็น This is a dog you kicked away ค่ะ โดยไม่มีมันเลยค่ะ จบค่ะ ฉะนั้นสรุปได้แล้วนะคะ เมื่อได้แบบนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 อะไรผิดแก้อย่างไร หากริยาแท้ให้ครู กริยาแท้อยู่ไหนคะ กริยาแท้คือกริยาแท้ทั่วไป 2 is am are was were 3 has have had 4 modals ในนี้หนูเห็นคำว่าอะไรคะ ตัวนี้หรือตัวนี้ลูก ตัวหน้าตัวหลังเป็น verb แท้ ตัวหน้าตัวหลังลูก หนูจำกฎข้อที่ 3 ได้ไหมคะ เมื่อไหร่ประธาน นี่ไงต้องมองประโยคให้เป็นโครงสร้าง มี dash มี colon มี semicolon มี comma มี parenthesis เมื่อนั้นนี่คือส่วนขยายค่ะจำได้ไหมคะว่านี่คือพ่อ นี่คือแม่ และนี่คือไอตูบ นี่ไงหนูลืมไปแล้วเหรอ คอมมาค่ะ เห็นปุ๊บทำอย่างไร เปิดเลยลูก ได้แล้ว นั่นก็คือมิสเตอร์เดวิด มิสเตอร์เดวิดตะกี้นี้ตรงกับสูตรตะกี้นี้ว่าเมื่อไหร่เป็นชื่อเฉพาะ เมื่อนั้นต้องมีอะไรลูก คอมมา แล้วเป็นคนใช้อะไร เก่งมาก ในข้อนี้ทำไมถึงใช้ that ไม่ได้ตอบครูสิคะ เก่งมากค่ะ เพราะมีคอมมาค่ะ หนูเห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นทักษะเห็นบ่อยพูดบ่อยจำบ่อยและหนูจะจำได้ ต่อมานะคะ ตอบครูสิลูกว่า who that which เป็นอะไรพจน์ ดูอย่างไรเป็นอะไรพจน์ทำไงลูก ดูยังไง มันเป็นอะไรพจน์ครูสอนให้หนูทำไมคะ who that which บวก verb บวก verb นี้ ให้หนูโยงมาเลย พจน์มันคืออะไรให้ดูตรงไหนคะ ข้างหน้าลูก ฉะนั้นหนูโยงมาข้างหน้า มิสเตอร์เดวิดเอกพจน์พหูพจน์คะ เอกพจน์เพราะฉะนั้นใช้ is ถูกไหม ถูกค่ะ เนี่ยประธานย่อย is always complaining about the indolent stuff คำว่า indolent แปลว่าที่เกียจคร้านค่ะ สรุปค่ะ ข้อนี้ผิดเพราะขยายคนที่เป็นชื่อเฉพาะต้องใช้ who ค่ะ จบค่ะ อย่างเงี้ยหนูได้1คะแนนแล้วลูก ไปท่องนะคะครูพยายามคัดที่เขาออกข้อสอบมานะคะ และทีนี้มาถึงข้อ 8 ข้อ 8 ใครตอบได้ เก่งมากมากกริยาอยู่ที่คำว่า กริยาอยู่ไหนลูก กริยาคือคำว่า เก่งมากค่ะ was named was ตามด้วย verb 3 ตอบครูสิลูก was บวก verb 3 เป็นอะไร voice passive แปลว่าถูกกระทำค่ะ จะใช่ passive หรือ active หรือไม่ หนูต้องแปลค่ะ ว่า noun ข้างหน้าเป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำมาแปลกันค่ะ The Charles Cartier Bridge สะพาน Charles Cartier was named ถูกตั้งชื่อ หนูตอบครูสิลูกว่าสะพานตั้งชื่อตัวเองได้ไหมคะ ต้องกระทำหรือถูกกระทำเก่งมาก อันนี้เมื่อไหร่เจอ verb ให้เช็ค3เรื่องคือพจน์และอะไรคะ พจน์และอะไรจำได้ไหม การสมองแข็งแรงไหมพจน์และอะไร tense และอะไรอีกอันลูก voice เก่งมากค่ะ พจน์ tense voice เรามาดูนะคะ ประธานเอกพจน์ใช้ was ถูกไหมคะ ถูกค่ะ พจน์ถูก voice ถูกไหมคะตะกี้นี้ถูกตั้งชื่อถูกเหลือ tense ถ้าถาม tense หนูต้องเอา verb จี้กับอะไรลูก จี้กับ verb จี้กับอะไร verb ด้วยกันค่ะ ฉะนั้นในนี้หนูดูนะลูก บอกว่า Charles Cartier Bridge สะพาน the Charles Cartier was named ถูกตั้งชื่อตาม discoverer of New France หนูเห็น New France ไหมลูกเป็นคำอะไรคะ เฉพาะเมื่อเป็นชื่อเฉพาะต้องมีอะไรคะ คอมมาค่ะ เมื่อมี